เลขอะไร
แท่งหนึ่งเอาอะไรก็ได้ค่ะแท่งหนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษา
สาธุสา
อ่ะขอให้ย่าหยิบเลขธูปให้
ข้าพเจ้าขอ ขอธูปเศษเด้อขอธูปเด้อ
หนึ่งเมษาเด้อ
ขอให้ลูกข้าพเจ้า น้องไอ้ถูกค่ะ
เอาให้น้องปอนถูกนำแน่
สา
น้องไอ้น้องปอนเหรอ
ค่ะ
ปอนปอนปิ้งเหรอ
อ่ะหยิบ
เพื่อมันออกเรื่องราวอย่าลืมนะ
ฮะ
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้เอาแล้วมีย้ำ <laughs> สาธุค่ะแม่
อยู่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะหลังจากที่เรานะคะให้
อันนี้คือเลขอะไร
ย่าสอน
ทั้งไทยให้ลาวด้วย
นะให้ย่าสอนนะคะหรือว่าร่างของย่าอะไรนะ
ให้ทั้งไทยทั้งลาวอ่ะ ปัทมาวดี
ปัทมาวดีเนาะ
ที่หลายคนอาจจะจำได้อยู่
ใช่ที่หลายคนอาจจะจำได้นะคะว่างวดก่อนนู้นนะคะ
อืม
ย่าก็มาให้เจ็ดเก้านะคะงวดนี้ย่ามาให้แล้วนะคะ
แล้วก็แถมด้วยเลขธูป
นะอันนี้ขอให้แกหยิบให้
อือฮึ
ขอบอกว่าขอหนึ่ง
เมษา
เมษาแต่แกบอกว่าถ้าจุดแล้วก็อย่าลืมลาวพรุ่งนี้
ใช่
อ่ะเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวให้ตัวแทนจุด
เหมือนรอบที่แล้วเนาะรอบที่แล้วมันก็ไปลาวก่อนที่แกบอก
อ่าใช่หกสี่ป่ะ
ฮะ
ลงลงคาถา
พอมีคนพอมีคนมองท่องไม่ถูก ไม่ต้องท่องก็ได้เนาะเอาเลยนะ
อ่าทำดีๆ อ่า ท่องคาถาเรียกทรัพย์เหรอ ตอนนี้ก็ส่งตัวแทนนะแอดมินช่อง Kap tan dam sing นะคะ หลายคนก็บอกว่าแอดช่องกัปตันมีใครบ้างเนี่ยแอดผู้ชายกัปตันดัมซิ่งแอดเด่นนะคะ
โอ้ผมลืมทาแป้งเลย
ส่วนผู้หญิงก็ชื่อน้องไอซ์นะคะ
หน้ามันนะ
หน้ามันมากเลย
ขาวอยู่
ปรับกล้องให้ขาวด้วยนะ
ขาวอยู่ โห ลุ้นกันนะคะ
นี่คือเลขธูปของย่าสอน
อือฮึเป็นแนวทางเนาะ จะได้มีตัวเลือก
สามารถไปตัดเล่นราวพรุ่งนี้ได้นะ
อือฮึ
ถ้ามาชนกับเลขบอกหนึ่ง
ลุ้นว่าจะชนกับ เลขที่
เขียนให้
เขียนตอนที่สื่อกับปู่หรือเปล่าเนาะ
อือฮึ
ย้ำเป็นแค่แนวทางนะครับทุกคน
อือฮึโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ตามนะถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลย
<laughs>
อืมบักก่อน
จะได้ถ่ายยาวๆนี่มาแล้วนะครับทุกคน
เลขจะมาแล้ว
ปักถูกหน้าหรือเปล่า อ่ะ ลุ้น ปึ๊บ หยิบให้กับมือเลย
อ่าตัวเลขมาแล้วห้า
ยาหยิบให้กับมือนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะ เผื่อตรงใจเผื่อใครชอบนะคะ
งวดที่แล้วออกเบอร์โทรย่า
อืม
บรรยายใกล้
งวดที่แล้วออกเบอร์โทรย่าอืม
ๆใช่ มีคนถูกหลายคนอยู่ แล้วก็เขาเขาโทรไปบอกย่าว่าให้รีบมาหน่อยเขาอยากจะได้รีบหาซื้อเลย
เพราะว่า อ๋อ ใช่
อืมมาแล้วนะหัวแหลมๆนะ
เพราะว่าเพราะว่า
แต่เขาโทรไปถามได้สามตัวตรงเลยนะ
อืม
หกสองหก
อืมเพราะว่างวดก่อนเราถ่ายเบอร์โทรของย่าศรไว้ด้วย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวดูก่อนเบอร์อะไรเนาะ
เฮ้ยของเรากระดาษหายไปแล้ว
เดี๋ยวหาเบอร์โทรย่าศรให้นะทุกคน
โทรสายไม่แน่
นี่ อู้นี่ไงสองหกจริงๆด้วย
อืม
นี่ไงละเบอร์เพิ่นอ่าศูนย์แปดแปดห้าหนึ่งแปดสามสองสองหก
เฮ้ยเลขหกแล้วนี่
อืม
สองหกออกไปแล้ว
ใช่ไหม เลขหกเปล่า อืม
ใช่
เอาแล้วชนกับหกหกของยาศรแล้วนี่
เอาแล้ว จะชนกับลูกของยาศรจริงๆหรือเปล่าทุกท่าน มีลุ้นนะ
ถ้าตัวนี้มาเนี่ยย้ำได้เลยนะทุกคน
อืม นี่หยิบให้กับมือเลยนะ ให้ย่า ขอให้ย่าหยิบให้เผื่อเนาะ
เดี๋ยว
แนวทาง
สแกนดูก่อน โอ้มี
มันไม่มี คิว อาร์โค้ด
มี มี มีห้าอยู่ มีห้าอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเป็นห้าเฉยเลย
เฮ้ย เลขห้านั่นน่ะนะ
ใช่ไม่เป็นหกแล้วนี่
ผมบอกแล้วผมสแกนแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยห้าหรือหก
เอาจริง น่าจะห้าเนี่ยเพราะว่านี่มันมีตรงนี้น่ะ
ห้า
ห้ามา
เฮ้ยของยากก็เขียนห้าขึ้นก่อนนะ
ใช่
บอกแล้วไปสแกนเมื่อกี้ห้าขึ้นมาเลยเปลี่ยนเลขเมื่อกี้นี่
ห้าหกหกนี่ เตรียมเลย นี่
อืม
เปลี่ยนเลขเลย
เออเราเปิดแฟลชแล้วเนี่ย
ตัวเลขห้านะครับ
อย่ากระพริบตานะคะทุกคนตัวเลขตัวเลขตัวเลขจะเปลี่ยน
เลขห้านะตัวแรก มาแล้ว
หนาวจัง
ตัวแรกมาจริงๆห้าซึ่งเลขของย่าศรนะ
ดูใกล้ๆ
ซึ่งเลขของย่าศรนะให้ห้าหกหกตัวรองก็แปดหกหกนะคะ ซึ่งก็ขอให้ย่าศรหยิบเลขธูปให้นะคะ
มีรองด้วยเหรอ
ก็มีห้านะคะตัวแรกเนาะจะตรงกันหรือเปล่ารอลุ้นตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามนะคะ บอกให้ย่านะหยิบให้งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ แล้วก็ย่าว่าถ้าจุดก็ขอหนึ่งเมษาก็อย่าลืมไปซื้อลาววันจันทร์นะคะ
มีเงินซื้อไหมเนาะเรา
งวดก่อนออกหกสี่
ใช่
อืม
บอกปุ๊บวันใหม่ออกปั๊บ
อืม หน่อยลาวลาวบอกลืมละออกลาว
เดี๋ยวซื้อหกก็ต้องมีเก้าอีก
ต้องกลับหวยแล้ว
อืม
เพราะเลขกำลังวันอะเด่นหก
อืม
กำลังวันจันทร์ งวดหน้าออกวันจันทร์ ตรงกับวันพระด้วยแปดค่ำ สองสองศูนย์นี่ใช่
เดี๋ยวบอกว่าห้า
งูงูจงมา
ผลประกอบการคลิปเดียวเป็นไงบ้างน้องบอล
ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
ได้กี่ร้อยเหรียญนะ
ไม่ถึงร้อยเลย ลงเอาผู้ติดตาม
ผมจะแซงช่องไอเจ้าเลย
สี่ตัวเบ้อเร่อเลย เราลุ้นตัวสุดท้าย
ห้าสี่ แต่ตอนแรกถ้าดูแบบหนึ่งก็ห้าแบบหนึ่งก็หก
อืม
ตัวแรกอะ
ห้าก็คือห้าเลย
เนาะ
ไม่ต้องดูเป็นหกหรอก
อืมห้าก็ห้าเนาะ
เอามันมันสิจุดให้ เอาไปเสียบเร็วๆมันสิใหม่มืออยู่อ๋ออยากไปมือไป
อืมเฮ้ย
ลุ้นลุ้นลุ้น เอาไปเจ็บ เฉียบเฉียบระวังเชือกเปื้อน หมุนเลย
แสดงว่าแสดงว่าจะมาเบิ้ลมาหารอยู่แล้วหรือเปล่า หมายเลขห้า
ยายสอนที่สื่อกับปู่ได้
เลขห้าจริง
สอนนี่เขียนยังไง รอ
ๆสอสีเอ้ยสออะไรนะสอสลา
ศาลา ศาสลารอเรือ
เอ้ยจริง
เฮ้ยห้าจริง
หกเอ้ยอะไรวะ ห้าสี่ห้านะคะ
ห้าสี่ห้า
แต่ก็ย้ำว่าอย่าลืมซื้อลาวด้วย แต่ว่าจุดขอวันที่หนึ่งเมษายนนะทุกคน
มันมีเลขเบิ้ลเลขหามนะ
ตัวแรกหัวขาดนิดนิดนึงนะคะทุกท่าน
หัวเบลอเลยหัวห้าข้างล่าง
อื
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ถ้าดูตัวแรกอะเป็นหก ห้า
ใช่ไหม ห้าสี่ห้านะคะทุกคนเนาะ ชัดๆแล้ว ใครชอบก็เอาตามไปเล่นลาวได้นะคะเนาะ แล้วก็หนึ่งเมษายนนะคะเผื่อใครชอบเนาะ เลขธูปของคุณย่าศรหรือว่าย่าปัทมาวดี สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ ตัวล่างชัดหน่อย
ชัดแล้วนะคะ เลขธูปของย่าศรนะคะ ชัดแล้วทั้งสามตัวนะคะ ตัวแรกนะห้าสี่ห้านะคะ อ่าอาจจะมาเบิ้ลมาหามหรือเปล่านะทุกท่าน
ไม่ชอบจัดเลย
อืม ใครชอบก็สามารถจับได้เลยนะคะเลขนี้ วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อลาวด้วยนะคะเอาห้าสี่ห้านะทุกท่านเนาะ บางคนอาจจะมองเป็นตัวเลขไม่เหมือนกันก็ได้นะคะทุกท่านเนาะ แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะ
ใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์เข้ามา
อ่า ส่วนท่านไหนเห็นตัวไหนนะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ เนาะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูตามที่นี่อ่ะ